แต่งแต่แนงแต่งแต่งแต่แดงแต่งแต่ง โอเคครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผมตอนนี้เนี่ยนะทางเกมเนี่ยได้ collab กับ กาชิอาคุตะนะครับผม ก็เป็นอนิเมะเรื่องใหม่นะครับผม เป็น ขยะนั่นเอง <laughs> ก็เป็นขยะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ผมจัดแพ็คอะไรกับเสี่ยกรไว้บ้างนะใครที่สนใจที่จะเติมเกม LINE Rangers ก็ จัดได้เลยนะครับผมกับเสี่ยกรนะครับ อ่ะมา ก็ผมก็เติมก็จัดแพ็คแพ็คพาร์ทไปนะครับแล้วก็ มีตรงไหนอีกวะ ต้องเข้าไปที่ร้านค้าเนาะ แล้วก็อันนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูแพ็คที่ซื้อไปนะครับ มันอยู่ตรงไหนนะผมดูก่อนนะครับ อ๋อนี่ ครับ ก็เช็คชื่อไปนะครับนี่ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ขนนก1ชิ้นแล้วก็เคลียร์ stage หลัก1ครั้งนะก็ เดี๋ยวเราไป stage หลักกันเลยนะครับผม ก็จะมาที่ด่านนี้นะครับผมเฮ้ย เต็มได้ยังไงเนี่ย โอ้โหเต็มเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะครับตอนนี้มันเยอะเกิน ตอนนี้ผมมีเป้าหมายว่าจะทำไอตัวเจมนะครับจนมัน P100 อ่ะ ก็ผมไม่ได้เล่นมา เป็นปีอยู่นะ LINE Rangers ก็เพิ่งกลับมาเล่นนะก็เป็นสายฟรีมาโดยตลอดนะแล้วก็ เพิ่งจะมาเติมก็ <laughs> เพิ่งจะมาเติมก็คราวนี้แหละนะครับ เอาไปครับ8 9นะครับโอเคตอนนี้ก็น่าจะไม่เต็มแล้วนะครับ มาทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเราไป stage หลักดิ มา stage หลักครับเอาหน่อย เล่นแค่ตาเดียวพอครับเอาแค่พอได้เพชร อันนี้ก็เป็น สายฟรีนะ ผมเพิ่งเติมเกมนี้ครั้งแรกนะทุกคนแล้วก็ เจอช่องเสียกรเขาเข้าไปนะ เฮ้ย เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยไม่ให้เรียกน้อง เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยพี่ใช้เพชร เพชรมันร้อนเพชรปลุกเสกอ่ะรู้จักเปล่า ไหนวะเพชรปลุกเสกนี่ไง นี่ครับ แล้วก็ นี่ครับนี่รับหมดแล้ว ซื้อได้แค่ครั้งเดียวด้วยนะแพ็คนี้ ก็ ถ้าเพชรปลุกเสกแจมเนี่ย ก็เดี๋ยวต้องจัด2แพ็คนี้กับเสียกรด้วยนะครับ <laughs> มาทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเลยนะว่าผมเนี่ยไม่เคยเติมเกมนี้มาก่อนนะ ประกาศอยู่ไหนนะ อ๋อนี่เหรอกดตรงรูบี้เหรอตรงไหนวะ กดรู้สึกว่าแถวแถวตั้งค่านี่แหละทุกคนเกม อ๋อนี่ข้อมูลการซื้อเห็นไหม เอาแต่ทำไมมันไม่ขึ้นวะเนี่ย <laughs> แต่ทำไมมันไม่ขึ้นวะโอเคไม่เป็นไรก็ผมหมดไปประมาณ 1,200 บาทนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมเนี่ยนะจะได้อะไรแจ่มๆหรือเปล่านะครับ มา ตัวละครเนี่ยข้ามไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะมาจัดตู้อาวุธนะครับผม ก็จะมีการันตีเนี่ยอยู่ที่90ฮะ90 ครั้งเลยเหรอวะ เชี่ย โอ้โหตัวละคร100 ครั้งพระเจ้าจะบ้า มาทุกคน เปิดเลยครับผม ผมอ่ะไม่ต้อง90 ครั้งนะแค่5 ครั้ง 6 ครั้งก็พอแล้วมั้ง อาวุธระดับนี้ เฮ้ยไอ้เชี่ยมาจริง เฮ้ย เฮ้ยเอาดีเฮ้ยทีเดียวเองนะเสี่ย โอเค มาผมขออนุญาตต่อเลยนะครับผม800 รูบี้นี้เพื่อ collab นี้เลยนะครับมา เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะได้8 ดาวสักชิ้นหรือเปล่า โอ้โห ยังไม่มาได้แค่ชิ้นเดียวเองเหรอเอาดีๆเสี่ย ถ้า8 ดาวมานี่ต้องจัดแพ็คใหญ่ให้เสียแล้วน่ะเสียกรน่ะมาหน่อยครับมาหน่อย8 ดาวหน่อย เป้ง โอ้โหไม่มาเลยวะเสีย ไม่มาเลยเปิด มาหน่อย อาวุธ8 ดาวของโคลาโบอ่ะ มันต้องมามั่งแหละ บุ้ม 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 โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะหมดเลยคราวนี้ ก็ตามนั้น <laughs> ก็ตามนั้นนะ อันนี้เป็นกบ นี่ เอาตั๋วไหมเอาตั๋วไหม เอาตั๋วไปสุ่มตัวละครไหมทุกคน แต่ผมว่ากบน่าจะคุ้มกว่านะ สีฟ้าสีม่วงได้อยู่ มา ตั๋วสักรอบหนึ่งนะครับ มาทุกคน เอาหน่อยเอาหน่อยตัวละคร collab หน่อย มาแล้วมาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ 1 2 3ปั๊บเรียบร้อย โอเคตอนนี้เนี่ย ผมต้องสุ่มอีกประมาณ66ครั้งถึงจะการันตีเป็น อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ก็คือมีโอกาสเท่ากันนะครับ ก็ต้องสุ่มอีกประมาณ66รอบเนาะ ก็เดี๋ยวดูก่อน <laughs> เดี๋ยวดูก่อน นะ โอเคครับก็ตอนนี้เนี่ยผมได้อาวุธชิ้นหนึ่งมานะเป็นของโคลาโบนะครับก็จะเป็นตรงนี้ พลังโจมตีรวมระยะสร้างอุ้ยโจมตีโดนแน่นอนด้วยนะ โอ้ก็ถือว่าแจ๋วอยู่นะมีโดนแน่นอนนะครับสำหรับ ต้องไปใส่ธาตุนี้ว่ะ ผมไม่รู้ว่าต้องใส่ ตัวนี้ปะ ใส่ตัวนี้น่าจะดีนะ ดีไหมทุกคน มันมีสร้างความเสียหาย ตัวแน่นอนระยะสร้างเวลาเรนเจอร์ผมว่าน่าจะดีนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาลองอัพเลย เดี๋ยวก่อนนะ โอเค อัพเลยครับ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวชิ้นนี้เอาไว้ก่อน มันยังเป็นของดีอยู่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอดูตอนอัพเต็มแล้วก็มาดูค่า status มันดีกว่านะครับว่า จะเป็นอย่างไงนะครับโอ้ค่า status รวมเนี่ยถือว่าดีเลยนะ ก็ พลังโจมตีรวมเนี่ย ขึ้นเป็น 444% นะครับแล้วก็ระยะสร้าง Ranger ใหม่เนี่ย 30% แล้วก็โจมตีโดนแน่นอนเนี่ย 24% นะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ นี่แล้วก็มีต้านถอยกลับด้วย เฮ้ยตัวมันต้านถอยกลับอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมมันต้านปะ เดี๋ยวใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวใครที่เล่นเกมนี้เก่งๆเนี่ย โอ้ยถูกลบอย่างถาวรเลยเหรอ ไม่เอาไม่เอา โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยโคนี่ของผมเนี่ยเลือดก็เด้งมาเป็น360ล้าน เฮ้ย 36 ล้าน <laughs> เวอร์360 36 ล้านนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ เดี๋ยวเจอกันอีกเสียเดี๋ยวเจอกันอีกนะเสียก่อน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิป LINE Rangers ต่อไปเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ